เสียตังค์200
สวัสดีครับ
แต่ว่าเขาลดราคา
อยู่กับเมนคาเช่นเคย และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire จะลงที่ไหนดี ไม่มีที่จะลงเลย แล้วเปิดเสียงเกมมานิดนึงดีกว่า เพื่อให้แบบได้ยินเสียงศัตรูอะไรอย่างนี้ เอาแบบขีดหนึ่ง เอาสักสองสี่ขีดก็ได้ โอเคเพื่อให้เรา เป็นหัวทีม เพราะฉะนั้นเราต้องลงที่ดี เราจะได้ไม่ตาย แล้วก็เพื่อนเราด้วย คือตรงนี้ จะรอดหรือจะร่วง ไปดูคอมันได้เยอะหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย คนโคตรน้อยเลย มากถ้าไม่มีมีแต่ทีมเราแหละ โอเคขอยกเลิกคำพูด ไม่น้อย ไม่ได้มีแค่ทีมแล้วละ โคตรเยอะเลย เห็นบนฟ้า โอ้โห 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 เก็บปืน มาดิ หุยเราเจอลูกซองมาเราเจอลูกซอง เอาปืนลูกซองมาเลย เอาปืน มินิโอซี่ออกไป อุ้ย มา อุ้ยใครเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยเพียบเลยเพียบเลย ไปละไปละไปละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มันไม่มีใครช่วยเลย มันอันนี้มันลูกซองมันไม่เล็งเป้าเหรอวะ มันก็เล็งนะ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้โหเพื่อนเราเรียบร้อย ออกดีกว่า โอ้ตายตั้งแต่เริ่มเลย ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ก็ได้ อันนี้เราลดหรือเปล่าวะ โอเครอดไปไม่ลด เอ้ยอย่าเอาคนเดียวมันอันตราย เฮ้ยเอาคนเดียวก็ได้ คงไม่เป็นไรหรอกเอาคนเดียวไปเถอะ เดี๋ยว จะตัดภาพไปตอนที่ เครื่องบินเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องบินมาที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเครื่องบินจริงๆตอนนี้น่าอยู่ในกล่องเอ้ยตอนนี้ น่าจะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ หรือเปล่า ตรงนี้มันไม่น่าจะเครื่องบินหรอก เขาจะแบบ ทรงเหลี่ยมๆ อันนี้คือเครื่องบินของเราและไอ้เมื่อกี้ ก็มันใช่เครื่องบิน เข้าสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ ลงที่ไหนดีที่แบบไม่ค่อยมีคน เอา ซานตาลีน่าดีกว่า ตรงเรือร้าง เราต้องเล่นให้ชนะเพราะว่าครั้งนี้เราลง 1-4 มีถ้าตายคือแบบตายเลย ไม่ใช่ถ้าตายก็คือแบบเกินมาได้หนึ่งรอบ โอ้โห ต้องเยอะต้องแยะ ลงมาทำไมกันเนี่ย โอ้โหเยอะมาก มันมีต้อง3ตัว ที่รู้ว่า มันทีมเดียวกันแน่เลย ไอ้พวกนี้ทีมเดียวกัน ชัวร์ ไม่งั้นมันคงไม่ลงแบบ เป๊ะอย่างนี้หรอก มันทีมเดียวกัน ไอ้ที่เห็น skin กระเป๋าไม่ skin คือแบบไม่ได้ใส่ skin มานะครับมันจะได้แบบ ดูกากหน่อย มันได้วิ่งเข้าใส่ตอนนี้คิดว่าใส่ skin มาดีละ โอ้โหแล้วดูปืน มันขอปืนที่ดีบ้างเถอะ มีแต่ปืนกากๆนะ โอเคมันพวกเดียวกันด้วยที่รู้ขอหนีก่อนละ ไม่น่าปลอดภัยวะ เราต้องหนีแล้ว หนีพ้นจากที่นี้ เพราะว่ามันมีแบบ ไอ้พวกนั้นเยอะเอาง่ายคือศัตรูแหละ มันมีต้อง3คนอะจะไปรอดอะไร เราต้องหนี โอเคตอนนี้เราพ้นมาจากไอ้3ตัวแล้ว เรามาหาของกัน ตอนนี้เรามีปืน AC80 แล้วก็ทอมสัน ปืนชาร์จก็คือ A เฮ้ยปืนชาร์จก็คือทอมสัน ส่วนปืนระยะไกลก็คือ AC80 เรา อุ้ยเราเจอ XM8 ด้วยอันนี้ลากหัวได้ดีมากโคตรชอบ เมื่อกี้เราเก็บไว้ได้โอ้เปลี่ยนอันก่อน เปลี่ยนเป็นปืนอักมันแรงได้ damage 20ขึ้นไปโคตรแรง มันมีคนอยู่ไหมว่า ไม่ใช่ว่าโดนหลอยนะ ต้องเปิดเสียงให้หน่อยเพื่อให้แบบ มันได้ยินเสียงเท้าอะไรอย่างนี้ ให้พอได้ยินเสียงเท้าบ้าง เผื่อมีคนมาดักหลัง แล้วมันจะได้ยิน แล้วได้ไม่ตายง่าย สถานที่นี้น่าจะถูกคนฟาไปแล้วเพราะว่า ของมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันมีแค่เดียวเองดู มั้ย มีแค่เดียวแหละ เสียดายว่าไม่มีปืนลูกซองเลย ปืนลูกซองอันไหนวะ แถวนี้ไม่มีคน ลง14ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีใครแย่งมาแย่งของแต่ข้อเสียก็คือ พอเราตายแล้วจะไม่มีใครชุบ เอาง่ายๆคือแบบไม่มีใครช่วยเลย คิดว่าเอาทีตอนไหนวะเนี่ยคนเร็ว มันไม่มีคนจริงๆใช่ไหม โอเคไม่มี เมื่อกี้เลย กินอันนี้ก่อนเลย อยู่ไหน เอ้ยไม่มีคนนี่หว่า หรือเปล่าวะ มันไม่มีคนจริงๆไม่มีคน มีแต่ศัตรูไม่มีคน ไม่มีคนมีแต่ศัตรู ว่าแต่มันหายไปไหน เราต้องห้ามตายเพราะว่า ถ้าเราตายคือแบบ มันเกิดใหม่ต่อไม่ได้แล้ว เอ้ย เรียบร้อยหัวแตก โอ้ยได้ปืนลูกซองด้วย วุ้น น้องวุ้น น้องวุ้น ทำอะไรอยู่นี้ อ้าวเฮ้ย เอ้ยไม่ใช่คนไปว่าข้างหน้าเรา อ้าวน้องวุ้นไปแล้วน้องวุ้น โอเค เราไปหาคนกันต่อดีกว่า โอเคเจอละเจอละ เจอละให้มันพุ่งมาหาเราดีกว่า วิคน ก็เนอะว่าตั้งไอ้ไว้ก่อน เพื่อความแบบปลอดภัย โอ้โห ขวาซ้าย จะเอาอะไรมาสู้ ข้างหลังก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนี่ย โอเคเจอละเจอละเจอละ มาดิ โอ้โหมันมีโทก้นอ่ะ โอ้อุ้ยอย่างน้อยก็บวก35ดีดีดี หนึ่งคนดีแล้วบวก35อะโคตรดี โอเค เราไปรับของกันดีกว่า เราไอตัวคาเปร่ามีแล้วงั้นเราต้องเลือกบัตรคูปอง เฮ้ยคูปองโกลยอน ประเด็นคือแบบ มันจำกัดวันด้วยถ้าเราไม่ใช้มันก็จะแบบหมด โอเคตอนนี้คลิป10 นาทีแล้ว